กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ว่าพังไทยหรือว่าพังลาวหรือว่าต่างประเทศวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องมิตรพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงพอกับสองของน้องมิตรป้าลุง
พากันเข้าสวนหลิแหนงมัน
แม่น
พี่น้องเอ้ย
พักโรงเรียนแล้วป้าลุง
แม่นผักโรงเรียนแหละ
แล้วพากันมาหลิแหนงมัน
หลิแหนงมัน FC บอกว่าให้จงไว้แต่สองต้นว่าซั่น เฮากะสิลิออกจงไว้แค่ สองต้นพี่น้องเอ้ย
แม่น เฮาหลีออกเหลือสองต้นปาไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น ปาไว้แค่สองต้น ต้นใดมันอันนั่นกะลิออก
เฮาก็ ลงมาได้หันไปลงเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตน
แม่มันแดดแต่เช้ามานี่ แดดแต่เช้าเลยพี่น้อง
แม่น
มันแม่ตากะกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย
ขึ้นงามเลย
แต่ว่าบ่มีหญ้าดอก
อยู่พี้บ่มีหญ้า
แม่น หญ้ายังบ่ทันได้เกิดก็ว่าแม่นหรือว่ามันบ่เกิดก็ว่าแม่นพี่น้อง หาปลูกถืกช่วงมาแน่เด้นะ
คันบ่ถืกคันบ่เกิดก็ดีไปลงเลย
แม่นบ่เกิดก็ดีเพราะว่าเฮาก็บ่มีเวลาสิเสียหญ้าอะไรพี่น้องเอ้ย
แม่น
เสียตัวนั้นก็ยังบ่แล้วยังอยู่ สี่ห้าคู่ มาเด้อมาเด้อมาลิซอยน้องมิตรน้องคิดแน่เด้อพี่น้อง
ไปลงเด้อ ลิลำมันไปเลยฮ้อนแดด
มันแดดว่าซั่น กะลิออกแหนงมันก็ใหญ่แล้วแต่ว่า ลิ
แม่นตอนนั้นเฮาบ่ได้มาลิ
แม่นตอนมันหาก็ขึ้นผัด บ่มีเวลาเนาะ จักสิเฮ็ดหยังเฮ็ดยาหั้นนะ เนี่ยก็ญาติเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มันกำลังขึ้นงาม
แดดฮ้อนขนาดคือฝนสิตก
แม่นแดดอ้าวอ้าวคือฝนสิตกเลย
เอามื้อคืนนี่ก็ตกมาน้อยหนึ่งมื้อคืนนี่ก็
แม่นพอดีอันมาโห้ยมันพอดีดินชุ่มเลย
แม่นมันก็ชุ่ม งามมันเขียวงามเลยไปลงเลย
บาง FC บางคนเพราะว่าบ่ต้องเอาออกก็ได้แม่ตาเพราะว่า แต่ว่าบาง FC บางคนแบบว่าจงไว้แค่สองลำเพราะว่า เฮาก็เลยว่า เอาออกจงไว้แค่สองลำเพราะว่าเพิ่นว่าคันถ้าลำมันหลายนะมันสิบ่ค่อยเป็นหัวหลายเพิ่นว่านะ ก็เลย
บ่เคยปลูกเฮาก็สิปลูกนี่แหละ
แม่น
ปีแรก
ก็เลยเอาออกแค่อันนี้
มันแดดเลย
มันแดดด้วยจ้ะ
4 นาที เอา 4 นาที
โอ้ย มาหว่างนี้แฮงกะงามนี่ ป๊าด บ่เป็นตาอยากเอาออกเลย
ปะมัน
โอ้ แต่ว่าปะกะบ่ได้ดอก
เอาไปงาม
โอ้ แม่น เอาฮอดหว่างนี่กะงามอีหลี บ่เป็นตาอยากเอาออกเลย เสียดายอยู่จ้ะ แต่ว่าเฮากะเอาออกอยู่ดีพี่น้อง ย่านบ่ได้หัวมัน
แล้วตัวนี้หั่นนะ
ฮะ
ตัวนี้หั่นนะ
เป็นหยัง ฮะ
ผักกะโป่ง
ผักกะโป่ง อย่ามัน เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง เออ ตัวนั้น ตัวนี้สามนี่ เอาตัวใดออกเบิ่ง เดี๋ยว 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 เออ เอาข้างนั่น เออ
เอาตัวน้อยออก
แม่น โอ้ย ยอดมันนี่นึ่งกินได้เนาะ
นึ่งกินก็ได้ติ
จักแหละ เพราะว่ามันอันนี้ย่านเบื่อ
มันตัวอื่นนึ่งกินได้
คันมันต้นนะนึ่งกินได้
ยอดมันเนี่ยได้
แม่น
มันอันนี้เอาไปนึ่งให้น้องคิดกินมัน
<laughs> มันอันนี้นึ่งกินย่านเมา ย่านเบื่อ
บาดบุญกะนึ่งกินอันนี้มันจั่งเมา จั่งบ่ได้กินเบียร์ จั่งบ่ได้เสียเงิน
น้องคิด <laughs> มันผัดเมาก็ละเมาติ
บุญปีหน้า
เอาแหนงเทิง เออ เอาเลย ออก
เดี๋ยวไปนึ่งให้น้องคิด
เออ บาดนี้เอาแหนงเทิงนะน้องคิด
เอาแหนงหน่อยก่อน
แม่น โอ้ ถ้าแม่นงัวกินได้นะเนาะ
แม่น
เละถิ่มเอาให้งัว แต่ว่างัวกินบ่ได้
กินอันใหญ่
ๆ อันใหญ่ๆ ว่าซะ มันสะออนมัน มื้อนี้สิบ่แล้วบ่มื้อนี้ หรือจั่งใด
ฮักเอาลงมา
แม่น จักสิแล้วหรือบ่แล้ว
จะผูกกันหลีบ่
ไปลีเบิด สิแล้วบ่มื้อนี้ ถ้าเบิ่งถ้าชมไปนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ โพดพ่อว่าแดดลงไป เฮาลีมาก็บ่ทันไกลปานใด เฮาก็ได้หน่อยหนึ่งลง ยังบ่ทันเคิ่งซ้ำ โอ้ ยังหลายเติบลง ลงไปอยู่ลุ่มอีก ป๊าด โพดพ่อว่าแดดฮ้อน มันก็กำลังงามเลยไปลงไป ป๊าด ลกออกก็เสียดายอยู่ครับ แต่มันบ่เป็นหัว
พี่น้อง อีกแล้ว เสียดายแล้ว เพราะว่ามันใหญ่เลย
แม่น มันใหญ่เลย
แต่ว่าเฮาก็สิจ่งไว้ก็บ่ได้
ย่านมันบ่เป็นหัวไปลงไป
หัวบ่หลาย ย่านมันบ่ลงหัว ย่านมัน
แม่น ยายทวดมันก็มาซอยมันก็ เข้าฮ่มแล้วไหม มันแดดล่ะ แดดแฮง ยังบ่ทันเคิ่งซ้ำ จักหน่อยก็พากันขึ้นแล้วป้าลุงเอ้ย มันแดด โอ้ น้องคิดก็เอาใบมันใส่หัวคืออ้ายเลย แม่ใหญ่เพิ่นลงมา เข้าฮ่มแล้วแม่ แดดเลย เอาใบมันใส่หัวนำป้าลุงเอ้ย <laughs> เพื่อให้มันเย็น น้องคิดก็เฮ็ดคือกัน น้องคิดก็ เหื่อแตกเหื่อแตนป้าลุงเอ้ย แดดแป๊บเดียวหนึ่งเหื่อออกเลย ฮ้อน มันเฮาก็เขียวงามเลย ป๊าด ตอนนี้หญ้ายังบ่หลายป้าลุง เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้มาเสียอยู่หรือบ่ หญ้าก็ได้ คันหญ้าบ่หลายก็บ่ได้มาเสียป้าลุง คันหญ้าหลายก็ได้มาเสีย มันขึ้นวิดบ่ได้เสียว่าซั่นแม่ว่า หากหญ้าน่ะบ่ค่อยมีคืออยู่บ่อนเฮาปลูกก่อนหั่น บ่อนเฮาปลูกก่อนน่ะหญ้าหลาย
มันบ่ขึ้น หญ้าขึ้นก่อนน่ะ เขาจะเสีย
ลมมาบาดใดเย็นวูบโลด มีดีใจแฮง ลมมา เย็นจ่วยโลด ป๊าดโธ่ นี่
คือสิเป็นลม
จะสิเป็นลมน้องคิดว่า
จังซี่ เขาใส่จังซี่
โอ้ น้องคิด
นี่เขาจะใส่จังซี่
<laughs> ง่ายเอาเบิดเลย
เบิดเลย
สะออนมันไปเลย ให้งัวกินบ่ได้
งัวก็กินบ่ได้
แม่น ยังทางลุ่มลงไปอีกป้าลุงเอ้ย ป๊าดโธ่ โอ้ หากจักหน่อยก็พากันขึ้นแล้วมันแดด หาขับแรง
แดด แดด หาคน
ขับแรงพุ่นละป้าลุงเอ้ย ฮะ น้องคิด ต้อนรับคนมาซอยว่าซั่น
ไผก็ได้ FC ก็ได้ ป้าลุง ทุกคนก็ได้
ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนมาซอยแน่ มาซอยน้องคิดแน่เด้อป้าลุงเด้อ สิบ่ไหวแล้วป้าลุงเอ้ย แดดแฮง น้องคิดว่าไผมากก็ฮับว่าซั่น
อาจารย์มาก็ฮับ น้องคิด อาจารย์เก็บขยะมาก็ฮับ
<laughs>
อาจารย์เก็บขยะ
แล้วดูได้ ลาวดูได้ ลาวเก็บขี้เหงื่อพู้น ลาวเลาะเก็บขี้เหงื่อพู้น ไม่ ลาวเก็บขี้เหงื่อลาวก็ได้เงินเนาะ เจ้าก็จ้างลาว ป้าโต แดดแฮงป้าลุง แดดแฮง ป้าโต จักหน่อยก็สิพากันเมือแหละป้าลุงเอ้ย แม่น จักหน่อยก็พายายเฒ่าเมือแหละ เพิ่นก็อยากลงมา เพิ่นก็อยากลงมานำ <laughs> เป็นสารวินซักยาย้อนเด้
แม่นป้าหมอป้าลุง
โอ้ ยังหลายป้าลุงเอ้ย โอ้ เต็มที่เลย แลงเฮาก็สิได้มาต่อ
แล่นป้าแล่นนี่
แล้วป้าลุงมาฮอดนี้น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดเข้ามาดูชมหลายๆ ช่องของน้องมิตร แล้วก็ช่อง
แม่น
ช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้อง
และเป็นกำลังใจให้เด้อป้าลุงเด้อ
พี่น้องสบายดี